ก็ดีใจแล้วเนาะ วันนี้สงสัยจะกระโดดเป็นกบ <laughs> ค่ะคุณชาลินีนะคะขอบคุณนะคะที่กระโดดเป็นกบนะคะหลายช่องเนาะถ้าช่องใหญ่ๆมานี่ช่องเล็กๆก็โอ้ย มีแต่เสียงนะคะคนเขาพูดเป็น พูดเป็นแล้วก็รู้เรื่องไปสมดเนาะแต่แม่บุญถิ่นนะคะไม่ขอพูดดีกว่าเนาะเรื่องที่เราไม่ค่อยรู้นะคะเรื่องฟาดเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาดีกว่าเราทำไปสบายๆแบบนี้แหละเนาะ เราก็มาให้กำลังใจลุงป้าก็มาให้กำลังใจลุงป้าแบบนี้แหละ เราไม่รู้นะคะว่าจะไปทำอะไรเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ชาลินีนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อ นะ ให้กำลังใจสองคน
ก็ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ นิดเดียว นิดเดียวไม่เหนื่อย เจ้าไปเดินออกกำลังกาย ไม่เหนื่อยเลยค่ะโค้งสุดท้ายก็แป๊บเอง ก็ลองค่ะแป๊บเดียวก็ถึง เดินไปหาเห็ดไกลกว่านี้อีก
ไปทำการทำงานนะคะหาข้าวหาปลาไปเด้อลูกเพชรนะคะแม่มาถึงแล้วนะคะรอกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะมันจะได้มันกินหลายคนเนาะกินที่ไหนก็โอ้ยนะคะทุกมื้ออร่อยทุกมื้อนะคะเพราะว่ากินกันหลายคนเต็ม <laughs> ค่ะยินดีค่ะน้องเพชรนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาให้กำลังใจ อยู่ที่บ้านมันไม่ค่อยมีเวลานะคะถ้าไปเก็บเห็ดมันก็ไปเราก็อยากได้เห็ดเนาะก็เลยไม่ได้พา เอฟ ซี
ก็ยังไม่มี ก็เลยเลยไม่ทำอะไรก็เลยมา
ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะคุณสมบัตินะคะไทยแสงนะคะให้สติกเกอร์มาโอ้ยดีใจนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ อยู่บ้านเนาะเขาบอกว่าทำคลิปไปดำนาก็ลงคลิปแต่มันไม่เหมือนกันนะคะชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้ยทำแต่คลิป <laughs> สวัสดีค่ะคุณวันนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณวันนะคะสวัสดียามเช้าค่ะแม่เจ้ยนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อนะคะติดตามช่องนี้ อืมตั้งแต่มี คนดูสองคนค่ะ <laughs> ใช่แล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามมีคนดูสองคน เป็นคนที่สองหรือที่สามเนาะนะคะขอบคุณนะคะคุณชาลินีบุญรักษานะคะสบายดี จ้าทุกคนนะคะสบายดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่มี <laughs> เวลาลงคลิปนะคะ วันละสองสามคลิปก็ได้ค่ะใช่ค่ะคุณชาลินีสองสามคลิปบางทีก็ไม่ได้ลงเนาะ ไปของตัวเองยิ่งแล้วใหญ่นะคะเพราะว่าเนาะโน่นนี่นั่นนะคะเราต้องไปหาเตรียมกับโค้งกับข้าวทั้งน้ำทั้งอะไรอาหารว่างอาหารหวานข้าวโอ้ยเนาะ ตั้งสี่วันนะคะ ถอนกล้าก็สองวัน ดำอีกก็สองวันเป็นสี่วันนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะสบายดีค่ะพี่วันยามเช้านะคะทักทาย เอฟ ซี นะคะลุงเพชรวิภาดาถ้ายังไม่ไปทำการทำงานเนาะ ขอบคุณนะคะคุณวันขอบคุณนะคะคุณวันก็มาให้กำลังใจนะคะทุกรอบนะ ตอนนี้ก็จะไลฟ์ไปประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะก็ลงไลฟ์แล้วก็พักผ่อนแล้วก็ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละนะคะมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่ามัน <laughs> อ่าฟังยาหนิงแต่ยาหนิงเขาสนุกสนานเนาะ สวัสดีค่ะน้องเพชรนะคะคุณ คุณวันนะคะก็ทักทาย เอฟ ซี นะคะขอบคุณนะคะ เวลาเราทำกับข้าวลงคลิปทำกับข้าวค่ะ <laughs> ทำกับข้าวบ้านๆเนาะ บางทีก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ บ้านเรือนก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะ <laughs> ไม่ได้ทันสมัยนะคะบ้านป่าบ้านเขาเนาะบ้านก็ รกรุงรังนะทั้ง หม้อก็ดำดำเอาเอายุงมายุงมาโอ้ เดี๋ยวยุงก็จะมากัด อ้าวมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วนะคะเพื่อนเรา มาแล้วมาแล้วอ๋อ ยายฮันนี่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนเพื่อนของเรา โอ้โห
ไม่ออฟใส่ชุด
ใส่ชุดมา เต็มคาราเบลเลย โอ้ แม่ออฟเปลี่ยนไปโอ้